โอ้โห สวัสดียายติง คนน่ะ เอกซาวชัยภูมิ กูบ่ทันได้จอดอีภาคมึงกูทำงานก่อน โอ้ มีไก่ด้วยสองมีไก่
ไม่เป็นไรไม่ต้องด่าไม่เป็นด่าเลย
ไปแบ่งเอากับพวกมันนี่ โอ้โหอยากจ้างไปอุบลจังเลยเนี่ย ไปอุบลคิดเท่าไหร่นี่โขงเจียมเนี่ย
300,000ใจพลดพอเอ้ย
ชอบสีมันไม่ใช่อะไรหรอก แห่แห่เราบอกครับนี่ หมอเอาเดี๋ยวจะรับสะดรับฟังเสียงวันนี้ ใช่เขานี่บอก
แม่นี่พ่อ
โอ้เดี๋ยวให้เพื่อนรถออกก่อนใช้เวทีเฮา ไปแบ่งเอาไก่น้ำมาพวกมันนี่
ใช้ไม่ใช่พ่วง
โอ้ เอาของลงด้วยนะครับเพราะว่า
มันมีสิไปดู
รถแห่มันว่าอยากจ้างไปอุบลได้ป่ะ
เอา อาร์ตดูรถให้หน่อยนะ จอดให้ด้วยนะ
โอ้ยผมลงมากผมได้พอเลย
ฮะ
โอ้ยขึ้นสีขึ้นไปเห็นงานแต่ได้เนี่ย
บอก
แม่นครับ
ที่พ่อเสียไปยังไงจอดยังไงสัน
เออถ่ายคลิปแล้วนี่ละ เบิ้งให้ได้สักกี่
ขั้นดำบอกเลย
ไปไหมอาร์ต
จะไปจอด
พี่กันชัยสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับผม
จริงสวัสดี
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
ทุลักทุเล่มาเตี้ย เขาว่ามา
โอ้เดินปูนอย่างดีครับ เดินปูนอย่างดีครับ สวัสดีซอกุ้งนะครับ สุดยอดเลย เดินปูนครับวันนี้ เอิดผู้ใดหาแดกดากเอ้ย เอิดถ้าจะแตกเนี่ยขึ้นมายางมาโหลด เอิดพวกมานี่มันบ่ เอิดพวกมานี่บ่
สวยมากเลยนะ สวยมากเลยเห็นอยู่ในคลิป
มันได้ยูทูบว่าตอนไหนบัตรตัวกิน
ก่อนนี้ก่อนนี้โอ้ย โหดเนาะโหดเนาะ
อันแม่ที่จากไหนมาไหนมาแม่จะเต้นมองไหน
ฮะ
แม่จะเต้นมองไหน
เออมันก็มีหมองเต้นนั่นล่ะ
ตลอดกันคุณสำนีรอตลอด
แม่นซ้ำนี่ตลอด
เออตลอด
ตั้งแต่มาเอกจนเท่าวันนี้
คนอายุ
ติดตาม
โอ้ยเศร้าเท่ามาพี่มาพี่มาพี่มันแดดมันแดดมาพี่ยับมาพี่
ติดตาม
มา
กักผัวเบาพิษไก่ก็ยังนี่มากหลายเออ
บ่ เออ
ไอ้หอมแก้มหอมแก้มมี
อ่ะ โอ้ยหาแดดนะ
สายจังหวัดเจ้าชนะเลือกที่สายจังหวัด
งวดนี้ กูสิบ่ซื้อเลข
เอาไปยังก็จะเพี้ยสูตรแม่แทน
เขาบ่ทันไห้เขาบ่ทันไห้
เว้าเด้อเว้าเด้อ
หอมหอมพวกมานี่เนี่ยหอมพวกมานี่ หอมหอมหอมพวกมานี่โอ้ โอ้
พวกมันนี่กันน้อยนอนตัวจริงก็น้อย
ตายแล้ว
มาตัวจริงก็น้อยครับ
โอ้ หมดเลยเลย
มันได้ลูกถูกคนใหญ่นะ
หมดเลยเลย
เธอคือการที่มันอยู่ใน
ครับผมเอาหมดแรกมวนวันหมดแรกมวนวัน
มวนตัวเมียจะไปหานุ่งฝาขาดมาเตียนรถแห่
ไป ไปเอริกก็เด้อไปถ่ายกันนะเจ้าหน่อยใช่ว่าถ่ายรถแห่ โอ้ย ป้าทางไหม สุดยอดเลยนี่ สนามโคตรกว้างเลย โอ้โห
FC เขาจะมาหอมแก้มผมไม่ได้เลยค่ะ FC
ไม่คิด
FC หอมแก้มด้วย
ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้
เออน่ารักมากเลยเมื่อกี้ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปแล้ว
ต้องข่อยแล้วบ่ได้ดอกข่อย ได้บ่นี่บ่ แคปมาให้ผ่านหน่อยเด้อ
เดี๋ยวพอเห็นหนาวอ่ะ
บ่เออเอาบ่เป็นหยัง
มากนะ FC กันบ่อยๆอ่ะเด้
มาถึงก็เจอเลยครับพี่น้องครับ
มาถึงก็เจอเลยเห็นไหม happy มาก happy many many happy happy
ปีกไก่เอาลงไป
พอมันเอาลงไปเลยมันมีบอกว่าสิว่างใส่พอมันกินแม่หมาจะกินก่อน
มันก็เหม็นในรถตายแล้วเนาะ
ครับผมครับ
จะได้ไปเตะรถแห่ได้ไปฝากไปแต่งตัวเด้อ
แม่เดี๋ยว สวัสดีค่ะ
กอดกันมึงดูแล่นกอดกันมึงดู
เขาเล่นนี้แล้ว
โอ้ สุดยอดเลยครับ พยศจะมาโดนละบ่ มาโดนละบ่ พี่อีกแล้วบ่
พูดว่าแจกลอตเตอรี่อยู่บนว่ามันที่สิหาร้อยใบเลย
โอ้ยเอา
พูดเรียนบึ้มๆอยู่สนาม
นั่นแหละ
กินของ อาจารย์สุริยันไหมวัดวังน้ำเย็น
โอ้
แจกลอตเตอรี่อยู่บนของเงินน่ะ
โอ้บ่ใส่น้ำมูดหรอก
สวนกันอยู่น่ะบ้านเกิดเรา
โอ้
วัดบ้านเกิด
บ่
ผู้เบาใคร อ่ะพ่อผู้เบาใครแล้ว
สวัสดีครับกอดกันลูกกอดลูกกอดหอมหอมเลยกอดเลยหอมเลย
เป็นไงน้อยบอลเมียบ่ เมียบ่ครับ
บ่ครับ
บ่เมียบ่เป็นก็บ่เมีย
มันงานมันบ่หลายครับ
บ่ทันได้นอนนั่งเฝ้าเขามืดคืน
นั่งเฝ้าเบิดคืน
เออเลยมาเข้าหลาย
บ่พ่อมาฮอดนี่กะแล่นหาผู้นั้นผู้นี้กอดผู้นั้นผู้นี้
เอาสิเอา FC เนาะ
ผมมีหลักฐาน
ให้กำลังใจ
นี่คือการหึงได้หึงแล้วหึงแล้วหึงแล้ว
หลักฐานนะครับว่าผมก็ได้กินน้ำกินทาน้ำ
เออเอา
ใจดีด้วยครับ
ไปก่อน โอ้ยแดด อันได้โหลดได้ไหมติงมันจะพ่อบอก ยอดครับ ทีมงานเรา บ้านเราครับบ้านเรา ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ย จอดไกลขั้วบอ ฮะ พ่อมันไก่โผดด้วยนะ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ได้บ่
ไก่แล้วเนาะมุ้ยหมองยาง
นาพ่ออยู่ข้างขุดเด้
เจอกันใหม่